เรารู้สึกว่าทุกๆโอกาสที่เข้ามาในชีวิตอะค่ะ มันเป็นโอกาสที่ไม่ได้เข้ามาง่ายๆ ทุกๆโอกาสที่เข้ามา หนูพร้อมที่จะคว้ามันเอาไว้ แล้วก็ตั้งใจทำให้มันแบบเต็มที่ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ สวัสดีค่ะ พลอยค่ะ สวรรค์กมลรัตนาวุฒิรัตน์ To be number one idol รุ่นที่ เจ็ด ปัจจุบันเป็นตัวแทนนางสาวไทยจังหวัดนครสวรรค์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ปัจจุบันตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระอยู่ค่ะ แล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ บทบาทใหม่ที่กำลังทำอยู่ที่เพิ่มเข้ามาตอนนี้ก็เป็นตัวแทนนางสาวไทยจังหวัดนครสวรรค์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แล้วก็จะเข้าประกวดกองใหญ่นางสาวไทย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก็ตอนนี้เตรียมหลายด้านมาก เตรียมทุกๆอย่างที่นางงามคนหนึ่งควรจะมี อยากเข้าใกล้คำว่า perfect ให้ได้มากที่สุดค่ะ ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตที่ พร้อมที่จะสัมผัสแล้วค่ะ คือตอนอยู่โรงเรียนอะก่อนหน้านั้นก็คือยังไม่รู้จักโครงการ To be number one แต่เราเนี่ยเป็นแบบเด็กกิจกรรมอยู่แล้ว ชอบร้องชอบเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประจวบเหมาะกับคุณครูนี่แหละเห็นแววว่าเธอร้องเพลงได้นี่ เธอเต้นได้นี่ เธอลองไหมล่ะ โครงการเนี่ย To be number one idol เขาค้นหาเด็กแบบนี้อยู่ ตอนนั้นไม่รู้จักค่ะ แล้วก็ลองไป คือเรารู้สึกว่าทุกๆโอกาสที่เข้ามาในชีวิตอะค่ะ มันเป็นโอกาสที่ไม่ได้เข้ามาง่ายๆ ทุกๆโอกาสที่เข้ามาหนูพร้อมที่จะคว้ามันเอาไว้ แล้วก็ตั้งใจทำให้มันแบบเต็มที่ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ ช่วงเวลาที่อยู่ในบ้านมันมันมีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลยอะค่ะ ถึงจะเป็นเวลาระยะเวลาสั้นๆ แต่พวกเราก็คือจำไม่ลืมเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆจริงๆค่ะ อ๋อหนูรู้สึกว่าโชคดีมากที่ไอดอลรุ่นเจ็ดเราอะเรารักกันมากเลย เราไม่ได้รู้สึกว่าเรามาแข่งขันกัน แล้วคุณครูก็สอนเราดีมาก เรามาจากหลายที่ก็จริง แต่ตอนนี้เรามาอยู่ในบ้านด้วยกันเรามาช่วยกันเราไปด้วยกัน ถ้าเราจะดีเราก็ดีด้วยกันแบบนี้ค่ะ คือไม่ได้รู้สึกเลยว่าเราแข่งขันกัน สิ่งที่เราแข่งขันคือแข่งขันกับตัวเอง เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากๆเลยอะค่ะ ตอนนั้นอายุสิบเจ็ดใช่ไหมคะ มห้า เราก็จะต้องคิดว่าแบบมหาลัยเราจะเรียนอะไร ซึ่งที่บ้านอะค้าขายค่ะ ในใจอะปักธงไว้แล้วว่าจะเรียนบัญชี ผ่านระยะเวลาหนึ่งปีไปอะค่ะ เป็น To be number one idol บอกแม่ หนูอยากเรียนการแสดง โชคดีมากค่ะ แม่เข้าใจ แล้วก็โอเค อยากทำอะไร ทำได้เลยลูก เต็มที่แม่จะสนับสนุน ก็รู้สึกว่า เป็นโอกาสที่ดีของชีวิตตอนนั้นก็คือได้ได้เปลี่ยนเส้นทางเลยอะค่ะ ได้ไปเรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา คณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาวิชาศิลปะการแสดงห้องละครค่ะ ก็เรียนจบมาก็รู้สึกว่า รู้สึกคิดถูกมากค่ะ ขอบคุณโครงการ To be number one ค่ะ ที่ทำให้พลอยได้ค้นพบตัวเองว่า ฉันอยากที่จะทำอะไร อยากที่จะเป็นอะไร รู้สึกเป็นเกียรติมาก ถือโอกาสนำของขวัญไปไปมอบให้กับท่านค่ะ เป็นตุ๊กตาอาร์ทอยนี่แหละที่ท่านชอบค่ะ ท่านก็เลยให้เข้าเฝ้าเป็นการส่วนตัว แล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเราจะนำโครงการ To be Number One ไปเผยแพร่ในกองประกวดนางสาวไทยอย่างไร ท่านก็ให้คำปรึกษาแล้วก็ให้กำลังใจว่าสู้ๆท่านเป็นกำลังใจให้แล้วก็จะคอยเชียร์ในวัน final ที่จะมาถึง ท่านก็ถามว่าประกวดวันไหนอะไรยังไงค่ะ แล้วก็ท่านเชื่อว่าพลอยจะสามารถทำได้แน่นอนค่ะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าท่าน แล้วก็จนถึงวันครั้งล่าสุดที่ได้เจอค่ะ สิ่งที่เรารู้สึกแล้วก็ประทับใจมากๆ นั่นคือท่านยังเป็นทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีของพวกเราทุกคนในโครงการ To be Number One เหมือนเดิม ท่านยังน่ารักแล้วก็เมตตาเอ็นดูหนูคนนี้มาตั้งแต่แบบครั้งแรกที่ได้เจอจนถึงวันนี้ค่ะ รู้สึกขอบคุณมากๆค่ะที่ท่านทรงเมตตากับเราขนาดนี้ค่ะ ไม่ใช่แค่ตัวพลอยคนเดียวก็คือเด็กทุกคนในโครงการท่านท่านรักทุกคนเลยค่ะ จากเด็กผู้หญิงต่างจังหวัดธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะคะ มีโอกาสได้รู้จักกับโครงการ To be Number One โครงการได้หล่อหลอมพลอยในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการแสดง ด้านการร้องการเต้นหรือว่าทักษะในการใช้ชีวิต การอยู่ร่วมกับผู้ใหญ่ ตอนนี้ก็ได้เป็นพลอยในเวอร์ชันที่ดีมากๆ และทั้งหมดทั้งมวลที่พลอยได้รับจากโครงการ To be Number One พลอยจะส่งต่อสิ่งดีๆ ให้กับสังคมและเยาวชนไทยต่อไปค่ะ